ข้างนอกออกไปนะเอ้ย อ้าวพี่น้องเอ้ย วินมอไซค์มาโอ้ยจักมาเนาะหัวหยกหัวย้องกันเลย สบายดีท่านผู้เบิ่งผู้ทุกคน <coughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่แล้วพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องออกไปนะพี่น้องเอ้ย ออกไปหน้าใส่ออกไปหน้าบ่าวดาวพี่น้อง <coughs> มางานแต่งบ่าวดาวพี่น้อง แต่เพิ่นแต่งเห็ดอยู่หน้าเนาะเพิ่นเห็ดอยู่หน้า อ่าเพิ่นว่า <coughs> วิวธรรมชาติดีเพิ่นว่า กูกลับแล้วก็กลับเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยโอ้ยเขาถูเลยเอาวะ พูดแล้วพี่น้อง มามาสาเลยฮะเนี่ย
สบายดีแล้วล่ะพี่น้อง
อ้า
<laughs> มาคือมาสายแล้วเสีย
โอ้ยมาไฟเนาะห้องมันอยู่ไกลเนาะบ้านอยู่ไกล เขาผูกแขนแล้วแหละ
ใช่ว่าคือว่าเสียเสือมาฝากนะ
ใช่ดาวดิ ดาวอยู่เทิงบ่ เทิงบ่ ขอโทษ คนลายเลยเหรอ ผูกแล้วเจ้าบ่าวแล้วแล้วนี่ว่าเจ้าสาวไงก็ยืนเคียงกันเถอะ
แม่น
โอ้
ปลอม
ปลอมปลอมบ่
กินข้าวแล้ว
ยังแล้ว
ไปไป
ฮะ
ข้าวโต๊ะข้าวโต๊ะได้นะ
เอาขายอะไรก่อนผูกแขน
ยังล้างตู้เย็นผูกยัง
เอาไปแค่ได้ลิล้างตู้เย็นนะ
<coughs> สบายดีแม่สบายดี
เสร็จเดียว
เห็นเดียวนะฮะยังแม่ยังโดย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 อยู่ดีมีแห้ง
ทอดมานะ
ไปวันนะกูจะผูกให้ได้วะ
มึงสิผูกใบยังเดียวนี่นะกูย่านแต่มึงก็ผูกเอาเฮ้ยกดตัวใดเฮ้ยสีแดงบ่
ใช่แล้วมันขึ้นอยู่นี่เลย
เอา
ถ่ายอยู่
มึงใหญ่ยังกูนำเด้อ
โอ้ยเห็นอะไรเนี่ย
เห็น
คน
เห็นเบิร์ดบ่เอ่ยคือลืออยู่เบาไก่มาแต่ในเมียง
ฮะ
เอาแบบ
นบเอาแน่เจ้าบ่าว
อ่าอยู่ดีมีแห้งพวกแก้วเมียทิพย์
ผูกขึ้นบาไก่ผูกยับขึ้นไอ้ผูกลง
เทสเทส
อยู่ดีมีแห้งเด้
เฮ้ยไปยังเฮ้ยเฮ้ยมึงก็บ่โซ่นะมึงผูกใบยัง
อเด้อ ผัวแก้วเมียทิพย์เอ
เฮ้ยมึงผูก่ใบยังเฮ้ยเออ
อ แค่น้ำจ้อยเนี่ย
อัน ฮะ
แค่น้ำจ้อยเนี่ย
แคมมองใด
สีขาวๆตรงความเออ
โอเคหนึ่งสองสาม
เออขอบใจ
จะได้บ่ได้ได้
ได้แล้วพันจิ้มเฉยนะ
จิ้มถึงอะไรหะคือจะมันบ่แบบโบเอิบเลย
อ่าต่อไปนี่กายส่งมาหลำรวยเนาะ
พี่น้องเอ้ยเอาถามมันแล้วมันลืมคำเว่าแล้ว
เออ <laughs> ลืมเขาเอาเลยขอบใจมือกล่องเนาะ
จะได้บ่ได้ได้เฮ้ยฮะจ้า
ไปลงกินข้าว
อ่า
ไปไป
อ่าบรรยากาศได้อะไรเนาะอยู่หน้าโคตรดีเลยเนาะแหละบรรยากาศโคตรดีเลยอยู่หน้านี่
สวัสดีพี่น้อง
เฮ้ยอยากเห็นวะ
ไปมาลูกมาไหมลูก
เออ
ยังมาหนักสดจุด
อะไรเงี้ยไอ้วสันนะก็หล่อใช่ปะอ๋อหล่อกว่าเก่าเลยเนี่ยว่าจ่อยมันคือผมทองวะ ไปส่งเจ้าบ่าวบ่
เย้
<coughs> วัยรุ่นเลี้ยไอ้พุดนี่ วัยรุ่นเลี้ยเจ้านี่เนาะ โอ้ย รถจักรเลย
แขกกระบางเลยพี่น้องเอ้ยเริ่มบางไปแล้วล่ะ
เริ่มบ้างแล้วบ่
ใกล้ที่จบภารกิจเลยพี่ตอนนี้นะ
หากบรรยากาศดีเนาะ
เออ
โคตรดีเลยเนี่ย
แต่เมื่อคืนนี่ผู้เฮานะ
เมาอยู่เจ้า
บ่ได้เมานะ
เออ
โคโซกเลยเมื่อคืน เขาสร้างให้ปิดแต่เมื่อคืนนี่
เสื้อสาดดิ บนบนบนนอนนะบนนอนนั่น
อะไร มาลำลังอ้ายไปมากินก่อนเลย มากินกิน
สวัสดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
กินกิน
ทุกคน
อ่ะตามกับตาม ตามกับไอรอนพี่น้องนะ โอ้ดำ ดำหน้าขาวใช่ไหม ผมเคยวันนี้เลย เคยวันนี้ เคยป่ะตัวน่ะ
บ่จ้า บ่คอดเคยปลอม
เออผมท้องมันได้วะ ไอ้บนมาป่ะเถอะ ปะ
ฮะโอ้ยสบายดีพี่น้อง
อืม
บ่ได้มาอ้าย
เออ
เพิ่นสิขึ้นโคกหาขี้ซี่
โอ้โดยไอ้เป็นแวนสินโคกพี่น้อง
ขึ้นโคกหาขี้ซี่
อืม
มีแต่ข่อยมา
โดย
เมื่อคือกัน
โดยโดย เอากับที่เมื่อกัน
นี่บ่หา
มาตอนคืน ตอนดึกๆแหละแล้ว เขาก็สิเมื่อเปิดค่ายกันผมแคนแล้วไงคือสิบ่ไปส่งกันเคยของเขาดอก
ก็สิบ่ได้ไปแล้ว ก็สิบ่ได้ไปเขาก็สิเมื่อคือกัน
โดย
เจ้าก็ฝากโคก
โดย
ไปหาขี้ซี่คือเก่า
โดยโดยฉันเขาไปกินข้าวกันเด้อล่ะกินข้าวแล้วไปโดย
ไปไป
โชคดีมากทุกท่าน
เออสบายดีพี่น้องเออ
โดยโดย
เอาเจ้าก็ผ่านอย่างคนก็สู้ดิคือไปเห็นเอาแม็กเอามากแม่
กินแต่เฮิงอะไรยังบ่ยาอยู่เอากินน้ำเนี้ย
แปลว่าอยากกินน้ำแต่เฮิง
บ่ได้ย่าง่ายเด้
รถใหญ่
มันบ่อิ่ม
เขาบอกไปว่า
เอาขี่รถจักรมาหั่น
รู้จักบ่เฮ้ย
เออเอาไปขี่รถใหญ่มา
เดินไปเนาะ
สิย่างงั้นสมบัติใหม่
ไกลบ่
ไม่ใช่เฮือนเจ้าสาวนะไปเลย
โอ้ยมันบ่ยากนะคันไป
มันต้องมีเต้นนะเฮ้ยแต่ซานะสัง
เต้นยังเขาบ่ได้เปิดเพลงสิมีเต้น
เออ
มีไอ้นี่มีไอ้นี่
อ๋อนี่
เต้นตั้งเต้นตั้ง
อ๋อเต้นตั้ง
ถือเอาแบบนี้
เผื่อไปเขามีซองงาน
ก็ไปเบิ่งสองงานอ่ะติ
โอ้ตะกี้เคยไปเลยไปแหละมีสองงาน
ว่าเคยเคยผิดบ่เคยไปผิดงานบ่
ไปเบิร์ดเลยนั่งโต๊ะเรียบร้อย เบิ่งเบิ่งคือแบบบ่แม่นมานี่ ติดงานมาก็รู้ออกมาขี่รถไปต่อโอ้
ดีนะบอกไปกินจนอิ่มเนาะ